บอกเมื่อกี้นะคะความสัมพันธ์ของชีสหรือว่ากระบวนการทำนะคะ
คุณนาย
อยากให้ลองเล่าให้ฟังหน่อยว่าเอ้ยเราได้แบบเรียนรู้อะไรบ้างจากการไปถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ เอาคู่พี่ก่อนเลยไหมคะฝนเฟิร์นค่ะ
อย่างแรกนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพยนตร์เรื่องที่สองที่มีโอกาสได้รับเล่น ก็แน่นอนว่าประสบการณ์จากพี่ผู้กำกับแล้วก็พี่ทีมงานเยอะมาก แล้วก็เหมือนปกติพี่อาจจะได้รับเล่นแบบเป็นความสัมพันธ์เพื่อนอย่างไทยบ้านที่เล่นมาก่อนใช่ไหมคะ แต่ว่ารอบนี้เหมือนพอเราได้มาเล่นคู่กับน้ำหนึ่งอ่ะ เราจะแบบว่าได้โฟกัสทางอารมณ์มากขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าได้เรียนรู้กับการใช้สายตาการ อะไรที่อะไรจ้า
แหมค่ะ แล้วคุณฝนล่ะคะคุณฝนยิ้มอยู่ค่ะ
อะไรนะคะ
คุณฝนนะคะ
คำถามคืออะไรนะคะคือเราได้เรียนรู้อะไรจาก
อ่าใช่การใน
การทำ
part ของฝนเฟิร์นเนี้ยค่ะ
ใน part ของฝนเฟิร์น
ใช่รู้สึกว่าเอ้ย
ก็คงเป็นในเรื่องของบทในเรื่องละกันค่ะคือด้วยความที่ในบทในเรื่องเนี่ยคือจะเป็นเกี่ยวกับมิตรภาพของความเป็นเพื่อนกันใช่ไหมคะ ดีใจ ดีใจ ของความเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนทำให้เราได้รู้สึกถึงความสำคัญของการมีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็การแบบได้มีคนอยู่ข้างๆอะไรกันนะอะไรกันนะ
ค่ะ
การได้มีคนอยู่ข้างๆในวันที่แบบว่า ต้องก้าวข้ามผ่านปัญหาอะไรไปอย่างเงี้ยค่ะใช่
ใน part นี้นะคะของฝนเฟิร์นนี่เห็นว่ามีการรีดนมด้วยใช่ไหมคะ มีวัวน้องวัวทั้งหมดกี่ตัวนะคะ มีแนะนำตัวละคร
โอ้ โบบะเลิกลากตึงโปะค่ะ
โบบะ โบบาเลิกลากตึงโปนักแสดงกิติมศักดิ์
ใช่ แต่จริง
เป็นนักแสดงนำ
มีเยอะกว่านี้นี่
ใช่นำนักแสดงนำเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ ใช่นักแสดงนำ
ตัวหลักแล้วฝนเฟิร์นล่ะคะ
เป็นเอ็กซ์ตร้าอีกทีหนึ่งค่ะ
คุณพี่ผู้กำกับคือกำหมัดแล้วนะคะตอนนี้ ก็ต้องไปลุ้นนะคะว่าใน part แรกของการทำชีสจะเป็นยังไงมา part ต่อไปกันดีกว่าค่ะ